ทำความรู้จักกับกลุ่มฮิสบอลเลาะห์นิดหนึ่งนะครับฮิสบอลเลาะห์แปลตามตัวอักษรมีความหมายว่าพรรคแห่งพระเจ้า แต่ว่าพฤติกรรมนั้นไม่เป็นพรรคแห่งพระเจ้าเท่าไหร่นะครับจริงแล้วเป็นองค์กรเคลื่อนไหวทางการเมืองและเคลื่อนไหวทางการทหารด้วยที่ทรงอิทธิพลในประเทศเลบานอน เริ่มแรกเนี่ยจัดตั้งขึ้นโดยกลุ่มที่ติดอาวุธนะครับเป็นกลุ่มเล็กๆนะฮะในช่วง ต้นทศวรรษ 1980 โดยได้รับการสนับสนุนทางการเงินจากอิหร่านเป็นสำคัญ ภายใต้ความมุ่งมั่นที่จะต่อสู้ผลักดัน ให้กองทัพอิสราเอลเนี่ยที่ถูกกล่าวหาว่าเข้ามารุกรานในประเทศเลบานอนในช่วงเวลานั้นให้ออกไปจากดินแดนเลบานอน การประกาศตัวเป็นปรปักษ์อย่างแข็งกร้าวต่ออิสราเอล ก็ถูกบรรจุเป็นหนึ่งในอุดมการณ์สำคัญของกลุ่มฮิสบอลเลาะห์ที่ได้รับแรงบันดาลใจ จากผู้นำสูงสุดผู้นำจิตวิญญาณของอิหร่านนะครับอายาโตลาโคเมนี คือในความเป็นจริงฮิสบอลเลาะห์ได้รับการสนับสนุนจากทั้งอิหร่านและ ซีเรีย นะครับในความพยายามที่จะลดอิทธิพลทางการเมืองของอิสราเอลในพื้นที่บริเวณตะวันออกกลางโลกอาหรับทั้งหมด ในขณะที่สหรัฐอเมริกาและอังกฤษเนี่ยก็อยู่เบื้องหลังอิสราเอลในการที่จะเข้าไป ยุ่งเกี่ยวกับการเมืองในพื้นที่บริเวณนั้นในขณะที่อีกฝั่งก็คือซีเรียและอิหร่านนะฮะ อันนี้ ถ้าคุณไปดูเนี่ยในช่วงที่อิหร่านสนับสนุนฮิสบอลเลาะห์อย่างเต็มที่ตอนนั้นส่งกองกำลังปฏิวัติอิหร่านเข้าไปช่วยฝึกทางการทหารและจัดตั้งกลุ่ม ให้กับฮิสบอลเลาะห์ด้วยนะฮะส่งอาวุธเข้าไปด้วยจากซีเรียก็มีจากอิหร่านก็มี ในที่สุดเนี่ยกลุ่มติดอาวุธกลุ่มนี้ก็สามารถประสบผลสำเร็จในการขับไล่ทหารอิสราเอลออกไปจากเลบานอนได้เป็นผลสำเร็จจริงๆในปี 2543 กลุ่มฮิสบอลเลาะห์ค่อยๆเติบโตเป็นองค์กรทางการเมืองที่มีความแข็งแกร่งมากขึ้นเรื่อยๆสามารถแทรกตัวเข้าไปมีที่นั่งในรัฐบาลของเลบานอนในปัจจุบัน เข้าควบคุมสื่อวิทยุโทรทัศน์ดาวเทียมและโครงการเพื่อการพัฒนาทางสังคมต่างๆด้วย กลุ่มฮิสบอลเลาะห์ก็ยังได้รับการสนับสนุนอย่างเป็นทางการ จากกลุ่ม มุสลิมนิกายชีอะห์ โอ้รุนแรงในเลบานอนด้วย ในขณะที่สหรัฐอเมริกาเนเธอร์แลนด์อังกฤษอิสราเอลออสเตรเลียและก็แคนาดาเนี่ยจัดให้กลุ่มฮิสบอลเลาะห์นั้นเป็น องค์กรก่อการร้ายสิ่งที่ไม่น่าเชื่อเกี่ยวกับฮิสบอลเลาะห์ก็คือว่าเป็นกลุ่มก่อการร้ายและเป็นพรรคการเมืองไปในตัว คือเป็นพรรคการเมืองในประเทศเลบานอนด้วย แต่เวลามีการแถลงข่าวมีการปราศัยผู้นำทางการเมืองปราศัยเนี่ยคุณจะเห็นบรรดาบอดี้การ์ดถือปืนกล อยู่ 2-3 คนอยู่ใกล้ๆเสมอ น่าสนใจนี่คือรูปแบบการเมืองในตอนออกกลางที่ความรุนแรงนั้นกลายมาเป็น เครื่องมือสำคัญสำหรับคนที่ต้องการมีอำนาจ นะครับนี่เป็นการเมืองในแบบที่ ทั้ง เอเชียและแอฟริกาไม่ต้องการที่จะไปถึง นะครับแบบในโลกอาหรับแบบในตะวันออกกลาง ก็หวังว่าเป็นแค่นั้นแล้วกันแล้วก็ไม่มีการพัฒนาการอะไรไปมากกว่านี้ในกรณีของการก่อการร้าย ในประเทศไทย